ฮัลโหล วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ อากาศดีมาก
วันนี้ยาจะมาเดินเล่นที่นิวยอร์กนะคะ
เป็นการมาออกกำลังกายนะคะ
แล้วเดี๋ยวมาดูว่า ยาทำอะไรบ้างในนิวยอร์กค่ะ มาดูกันเลย
ยาว่าจะไปต่อขนตาก่อนนะคะ ดูขนตา
ตอนนี้กับก่อนและก็หลังทำนะคะว่าจะเป็นยังไง คือยาจะต่อแบบธรรมดานะคะมาแค่1 ชั่วโมงในการที่จะไปต่อ
โอ้ตอนนี้ยาก็ต่อขนตาเสร็จแล้วนะคะก็รอบแรกที่ยาไปยาได้ในราคา 70 ดอลนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 73คูณ30 2,100นะคะ แต่พอ รอบนี้ยาก็ได้ในราคา 50 ดอลก็เหมือนได้ในราคา1,500ค่ะ ถือว่าถูกมาก เย้ เราก็ให้ทิปตามธรรมเนียมอเมริกานะคะ ที่นี่ทิปทิปทิปนะคะ อย่าลืมทิป ถ้ามานิวยอร์กอย่าลืมนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่แบบต้องให้อะค่ะ ที่นี่เป็นธรรมเนียมประเพณีค่ะ แล้วตอนนี้ก็กำลังจ็อกกิ้งนะคะ ก็จะเดินไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอเพื่อนนะคะ นัดเจอเพื่อนที่ร้านปิ้งย่าง งงเหมือนกันว่าคือมาเดินให้เหงื่อออกหรือว่ามากิน
ค่ะเป็นแกรนด์เซ็นทรัลนะคะที่เป็นแลนด์มาร์คหนึ่งที่ถ้าใครมานิวยอร์กก็จะต้องมาถ่ายรูปกันที่นี่นะคะ เห็นมาเก็บแลนด์มาร์คที่นี่ทุกคนเลยค่ะ ที่ใครมาเป็นแลนด์มาร์คหนึ่ง
แต่แบบยามาบ่อยมากทุก weekend ที่ยาเข้ามาในนิวยอร์กนะคะ ยาก็จะมาลงสถานีรถไฟที่นี่นะคะ เพราะว่าสถานีที่แกรนด์เซ็นทรัลนะคะ มันจะออกนะคะเหนือใต้ออกตก ที่นี่ก็จะเป็นสถานีใหญ่ที่ถ้าใครมานิวยอร์กก็จะลงกันที่นี่นะคะ
ยาเดินไปรอเพื่อนที่ Korea ปิ้งย่างนะคะ แล้วค้นพบว่าเพื่อนบอกว่าอยากไปถ่ายรูปที่ไทม์สแควร์ก่อน ยาก็เดิน 25 นาทีนะคะ ไปถึง
ร้านปิ้งย่างเกาหลีเสร็จแล้วเพื่อนบอกว่าจะถ่ายรูปที่ไทม์สแควร์ก่อนยาก็เลยเดินกลับมา 25 นาทีที่ไทม์สแควร์อีกนะคะ ก็เท่ากับว่ายาต้องเดิน 1 ชั่วโมงเต็มๆแล้วค่ะ
ไม่ผอมก็ไม่ได้แล้วเดิน1ชั่วโมงเต็มๆแล้ว วันนี้ก็เดินไป 50 นาทีเป็น1ชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วก็จะถึงไทม์สแควร์แล้ว โอเค แล้วเดี๋ยวต้องเดินย้อนกลับไปที่ร้านอาหารอีกก็เป็น ชั่วโมงครึ่ง คิดว่าก็เดินเยอะเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เริ่มปวดเริ่มเจ็บเท้าแล้วว่านะคะ แล้วก็จะถึงไทม์สแควร์แล้ว
นี่นะคะ คิดว่าเจอเพื่อนแล้ว คิดว่าไทม์สแควร์ปกติแล้วนะคะ ตอนนี้ เหมือนบางคนก็ไม่ใส่แมสแล้วอะเนาะ เห็นหลายคนมากเลยที่ไม่ใส่แมสแล้ว แล้วก็คนเยอะ แล้วก็มีรถมีทัวร์แล้วด้วยตอนนี้ มีทัวร์เหมือนทัวร์นิวยอร์กอะค่ะเขาทัวร์ วิ่งแล้วด้วยตอนนี้ก็คือเหมือนทัวร์เที่ยว city แล้วก็คนก็เยอะเดินเพ่นพ่านไปมาไปมาก็เยอะแล้วคือคนออกมาเยอะ สรุป มื้อนี้หมดไป 92.5 ดอลนะคะ รวมภาษีรวม tax ไปก็ เกือบ 95 ดอลไม่ใช่95 ดอลเกือบ100 ดอลนะคะ ก็ตกไป 3,000 บาทนะคะ ตรงนี้นะคะ ช่วงคริสต์มาสเขาก็จะแบบจัดไฟเต็มตรงนี้เลยค่ะ คือแบบจะจัดไฟสวยมากก็แบบ แล้วก็เขาจะมาถ่ายรูปกันแล้วไฟมันแบบเป็นไฟคริสต์มาสนะคะตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คหนึ่งนะคะ ที่คน นิวยอร์กมาเที่ยวนิวยอร์กต้องมา
Moments later.
ดีนะคะ เป็นการมาออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้มาดูน้ำหอมนะคะ เป็นน้ำหอม Chanel กับ Dior แล้ว Oh my god เป็นการมาออกกำลังกายนะคะ ขอ how to กินยังไงไม่ให้ติดปากเหมือนเด็กนะคะ
นิวยอร์กอาจเป็นเมืองที่สวยงามนะคะ แต่ก็มีข้อเสียหลายอย่างเลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เป็นเรื่องธรรมดาของ subway นิวยอร์กมากจ้า
วอชิงตันสแควร์นะคะ อีกแลนด์มาร์คหนึ่งที่ทุกคนชอบมา อันนี้ก็จะเดินมาตัด และแล้วเราก็มาที่อาหารไทยนะคะ ที่ร้านตือโภชนานะคะ อยู่ที่ไหนนะ
Sixth Avenue ค่ะ
Sixth Avenue ที่ Upstairs นะคะ นิวยอร์กมานิวยอร์กต้องมานะคะ เพราะว่ามีคำว่าโภชนาอยู่ก็แสดงว่าเป็นร้านคนไทยที่แซ่บมากต้องมา
แล้วส้มตำมา ไปต่อกันที่ส้มตำค่ะ ผัดไทยผัดซีอิ๊วเสร็จแล้วก็ต่อที่ส้มตำ มันมีแบบ
ดีนะ
ดีเหรอ ก็ดีนะมะละกอกรอบแล้วก็ได้กลิ่นขิง ขิงหรือข่านะ ไอ้นั้นที่เขาใส่ในส้มตำ เพราะว่าข่านะ ข่าที่มันเป็นเล็กๆ ที่ใส่ในส้มตำ
Yeah. Came at 17. Damn.
เป็นบาร์เล็กๆในมหาอันนะคะ ไม่ใหญ่มาก เดินเยอะมากค่ะ เดินเป็นประมาณแบบ ประมาณ <laughs> ประมาณ 1 ชั่วโมง แค่นั้นแหละ 2 ชั่วโมงนะคะ จบทริปนี้ไปด้วยการผอม 2 กิโลแล้วก็การกิน
นะคะวันนี้
ก็ขอลาไปแค่นี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่ม แล้วก็จะกลับประมาณ 3 ทุ่มนะคะ ก็จบแค่นี้ บาย